ประกันสังคมหารือช่วยคนว่างงาน มาตรา 33 เตรียมจ่ายขั้นต่ำ 5,000 บาท สูงสุด 9,300 บาท ผู้ช่วยรัฐมนตรีแรงงานเผย บอร์ดประกันสังคม เตรียมถกขยายสิทธิผู้ประกันตนนะครับ รับเงินชดเชย กลุ่มโรงแรมท่องเที่ยวและบริการ เข้าเกณฑ์เหตุสุดวิสัย จ่อใช้ฐาน 62% นะครับ รับขั้นต่ำ 5,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 9,300 บาท คาดว่าเปิดก๊อกปลายสัปดาห์หน้า แรงงานนายดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า ตามที่มีกระแสข่าวสำนักงานประกันสังคม สปส.เตรียมหารือเกี่ยวกับการจ่ายเงินชดเชย กรณีปิดกิจการชั่วคราวให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือโคโรนา 2019 นั้น จำนวน 9,000 บาทว่าเรื่องดังกล่าวนี้เป็นเรื่องเดิมซึ่งผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินชดเชยคือ 1 กรณีรัฐสั่งปิดและ 2 ประสบวิกฤตโควิด -19 ตรงๆคือคนในหน่วยงานติดเชื้อหรือมีคนกลุ่มเสี่ยงและสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตดังกล่าวนี้ เรามองว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่เขาไม่สามารถทำงานได้ตามปกติหรือประกอบกิจการได้ตามปกติฉะนั้นก็ควรที่จะได้รับเงินเยียวยาชดเชยในส่วนนี้ด้วยนายดวงฤทธิ์กล่าว ส่วนอัตราการชดเชยนะจำนวน 9,000 บาทนั้น นายดวงฤทธิ์กล่าวอีกว่า คิดอัตราเดียวกันกับกลุ่มลูกจ้างผู้ประกันตนที่รับเงินชดเชย ว่างงาน 62% นะครับของค่าจ้างรายวันแต่ไม่เกิน 90 วัน ฐานคือค่าแรงขั้นต่ำและเพดานคือ 15,000 บาทเท่ากับว่าเขาจะได้รับเงินเดือน นะครับไม่เกิน 9,300 บาทนะครับที่เป็นเงินชดเชยและ ได้ไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทเป็นขั้นต่ำ เพียงแต่ว่าเราจะไปช่วยคนที่เขาเดือดร้อนแต่ยังไม่ครอบคลุมจากมาตรการก่อนหน้านี้เช่นกลุ่มลูกจ้างในโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยว ธุรกิจขนส่งซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ทั้งนี้การช่วยลูกจ้างกลุ่มนี้จะเป็นการ ช่วยผู้ประกอบการไปด้วยนายดวงฤทธิ์กล่าว นอกจากนี้นายดวงฤทธิ์นะครับยังกล่าวถึงยอดผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ เงินว่างงานไว้นะครับว่าขณะนี้มียอดใกล้เคียงกันกับ ยอดเดิมนะครับเพราะนายจ้างเขายังสู้อยู่ และเขารับรู้ถึง2มาตรการที่เข้าเกณฑ์จากภาครัฐ ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนั้นเชื่อว่า หลังจากวันที่ 14 เมษายนนี้นะครับ ที่จะมีการประชุมคณะกรรมการประกันสังคม บอร์ดประกันสังคมนะครับหากมีการขยาย ผู้ที่จะได้รับการชดเชย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจบริการหรือธุรกิจโรงแรมนะครับได้ด้วยนะครับเชื่อว่า ผู้ที่รับความเดือดร้อนนะครับจะมาลงทะเบียนเพิ่มขึ้นเพราะขณะนี้เขายังไม่เข้าเกณฑ์ รับเงินช่วยเหลือ ขณะนี้นะครับเรากำลังเร่งเพื่อที่จะจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ประกันตนนะครับทั้งนี้จากที่คำนวณคาดว่าปลายสัปดาห์หน้านะครับจะต้องมีการจ่ายเงินชดเชยนะครับในส่วนนี้อย่างไรก็ตาม ที่หลายคนบอกว่ามีความล่าช้านั้นเพราะเรื่องดังกล่าวนี้นะครับประกอบด้วยกันหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขเรื่องประสิทธิภาพให้ผู้ประกันตนนะครับ ได้รับเงินชดเชยเพิ่มขึ้นจากเดิม 50% ขยับขึ้นเป็น 62% จึงทำให้มีขั้นตอนในการเพิ่มเข้ามานะครับนายดวงฤทธิ์กล่าว ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ กระทรวงแรงงานเนี่ยกล่าวว่านะครับทั้งนี้หากไม่แก้กฎหมายผู้ประกันตน หลายคนจะได้รับเงินช่วยเหลือน้อยกว่า 5,000 บาทซึ่งมองว่าไม่สมเหตุสมผลนะครับนอกจากนี้ การเกิดโควิด -19 นะครับไม่เคยมีมาก่อน เดิมทีหลายเรื่องนะครับไม่เข้าข่ายก็ต้องมาดำเนินการปรับแก้ให้เข้าข่ายเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือให้ครอบคลุมทันสถานการณ์รวมถึงจะต้องนำมาตรการ เข้ามาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อขอความเห็นชอบอีกด้วย เช็คด่วน 2 สถานะที่จะได้รับเงินชัวร์ๆจากการที่รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับโดยให้เข้าไปลงทะเบียน รับเงินเยียวยา 5,000 บาทผ่านทางเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ซึ่งหลังจากเปิดให้ลงทะเบียนและจ่ายเงินล็อตแรกผ่านไปแล้วนะครับก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้เงินเพราะเกิดปัญหาในเรื่องของสถานะการลงทะเบียนนะครับซึ่งทางด้านเพจนโยบายไทยแลนด์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ตอบให้ไม่ทันจริงๆครับขอบคุณคนที่ช่วยกันตอบด้วยนะครับน่ารักมากๆขอรวมสถานะไว้ในโพสต์เดียวจะได้ตรวจสอบกันง่ายขึ้นนะครับเป็นข้อมูลล่าสุด นะครับของเราไม่ทิ้งกัน .com ด้านสถานะนะครับ ที่ขึ้นสีเขียวได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับ ใครที่รอเงินอยู่โอนให้พรุ่งนี้นะครับ เป็นต้นไปก็คือวันนี้นะครับ 13 เมษายน คุณ คิวไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ เขาจะโอนเงินให้คุณ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันอังคารกับวันพุธพฤหัสนะครับ หรือศุกร์ก็เรียงไปตามนั้นนะครับผม สถานะถัดมาจะเป็นสีเหลืองนะครับ รอตรวจสอบวิธีนะครับ ข้อมูลรับเงินที่ท่านแก้ไข เคยจะโอนให้แล้วแต่บัญชีชื่อไม่ตรง พอแก้ไขแล้วเขาจะทำการตรวจสอบ หากผิดก็แก้ใหม่ หากถูกต้องเขาจะโอนเงินให้ซ้ำนะครับ ในวันที่ 22 และ 29 เมษายนครับ ส่วนสถานะถัดมาจะเป็นสีแดงนะครับ ไม่ได้รับสิทธิ์ ปัญหาเฟซถล่มเลยนะครับวันนี้ ซึ่งกระทรวงการคลังออกมาชี้แจงแล้วนะครับ จะให้ยื่นอุทธรณ์ใหม่หลังจากการตรวจสอบครบ 27 ล้านคน และสถานะสุดท้ายนะครับ สีส้มก็คือรอตรวจสอบนะครับ รออย่างเดียวครับ เขายังไม่ได้ตรวจให้เรารอคิวก่อนนะครับ นี่ก็เป็นสถานะนะครับสำหรับผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ เพื่อรับเงินเยียวยาเพื่อต่อสู้และ อยู่ให้ได้นะครับในช่วงภาวะวิกฤตโควิด -19 นี้ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับเงินโดยเร็วนะครับ และได้ตามที่หวังกันนะครับ เงินเข้าแล้วจ้า เช็คเลยวันนี้ใครได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท จากกรณีที่เมื่อวานมีคนบางส่วนได้กันแล้วเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนใหญ่ที่ได้เมื่อวานคือกลุ่มคนอาชีพอิสระที่ไม่มีนายจ้างเป็นส่วนใหญ่ และมีบางส่วนได้รับเงินไปแล้วแต่ไม่เข้าเกณฑ์ ทางกระทรวงการคลังก็จะดึงเงินคืน เพื่อจะให้คนที่รับ ผลกระทบจากสถานการณ์จริงๆ หากใครไม่คืน จะมีมาตรการการลงโทษตามกฎหมาย และล่าสุดนะครับทางแฟนเพจข่าวไทยได้เข้ามาคอมเมนต์ โดยได้เผย ว่านะครับ เข้ากันแล้วเมื่อช่วงตี 1ถึงตี 4โดยหลังจากนั้นก็มีแฟนเพจเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะครับ ส่วนสำหรับคน เงินยังไม่เข้านะครับ ทางรัฐบาลจะโอนเงินให้อีกที วันที่ 14 เมษายน 63 ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังไม่ได้เงินนะครับ แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้รับเงินแล้วด้วยนะครับ วันนี้ส่วนน้อยนะครับที่เงินจะเข้าเพราะทางกระทรวงการคลังจะทยอยโอนเงินในล็อตที่ 2 นี้แค่ 600,000 คนนะครับ จะแบ่งเป็นวันที่ 13 300,000 คน และวันที่ 14 300,000 คนนะครับ ส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ กระทรวงการคลัง ยังมีมาตรการช่วยเหลืออื่นๆนะครับเพื่อพิจารณาในรอบต่อไปอีกนะครับหลังจากนี้จะเป็นชุดมาตรการที่ช่วยเหลือคนที่ไม่เข้าข่ายนะครับก็ต้องรอกันต่อไปครับ กระทรวงการคลังยืนยันแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทโควิด -19 คนถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเกษตรกรก็มีสิทธิ์ด้วย แจกเงิน 5,000 บาทเยียวยาโควิด -19 กระทรวงการคลังให้เกษตรกรและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์ในการลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ 5,000 บาทนาน 3 เดือนหรือ 6 เดือนตามมาตรการที่ได้อัปเดตไว้นั้น นายอุตตม สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงมาตรการการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือมาตรการการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน 6 เดือนว่าแรงงานลูกจ้างชั่วคราวและอาชีพอิสระเช่นวินมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่คนเข็นผัก ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงเกษตรกรที่รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ ดังนั้นขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนควรใช้โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้เพื่อระบบจะได้แจ้งผลการลงทะเบียนและสิทธิตามมาตรการให้ผ่านทาง SMS ได้ในส่วนของการรับเงินเยียวยา จะสามารถรับผ่าน 2 ช่องทางคือบัญชีธนาคารที่มีชื่อและนามสกุลเจ้าของบัญชีตรงกันกับชื่อและนามสกุลที่นำมาลงทะเบียนหรือพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหากผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามที่หลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดจะได้รับเงิน เข้าบัญชีภายใน 7 วันทำการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนหมายเลข 021111144 ทั้งนี้มาตรการเยียวยานี้ต้องการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบทุกคนซึ่งหากผู้ลงทะเบียนเหล่านี้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ มากกว่า 3 ล้านคนกระทรวงการคลังก็พร้อมจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมไปและจัดตั้งศูนย์เครือข่าย รับเรื่องจากประชาชนที่มีข้อสงสัยในการ ขอความร่วมมือในการเข้าร่วมโครงการเพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนนั้นมีความสะดวกและ เข้าถึงได้รวดเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามมาตรการเยียวยาจากรัฐบาล 5,000 บาทรวมถึง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเกษตรกรและผู้สูงอายุด้วยซึ่งข่าวที่มีการแชร์กันว่าประกาศขอรับเงินเยียวยาจากรัฐบาล 5,000 บาทของธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยนั้นที่แจ้งว่าผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์จะมีอยู่ 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มผู้ถือบัตรคนจน กลุ่มเกษตรกรและผู้สูงอายุเป็นข่าวปลอม และไม่ใช่ประกาศจากทั้งสองธนาคาร ส่วนนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กล่าวถึงผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทว่าจะเป็นอาชีพอิสระไม่จำกัดว่าเป็นอาชีพใดที่ห้ามคือจะต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคมเท่านั้น จะเป็นเกษตรกรผู้ถือบัตรคนจน ผู้ขับแท็กซี่หรือหาบเร่แผงลอยก็ได้ โดยระบบจะมีฐานข้อมูลหลายแห่งว่าได้รับสิทธิ์และเป็นผู้ได้รับผลกระทบจริงหรือไม่อาทิเช่น กลุ่มคนขับแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง จะต้องมีใบขับขี่รถโดยสารสาธารณะ หาบเร่แผงลอย จะต้องใช้ข้อมูลที่เคยมาขึ้นทะเบียนกับธนาคารออมสินเป็นต้น